สวัสดีครับ มื้อนี้มา พ่อผมมาเปลี่ยนหมากเบ็ดบ่
เปลี่ยนหมากเบ็ดตัวเก่า แต่ผู้จั่งหนึ่งเขาก็บ่เปลี่ยนดอก แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ใส่สามเทื่อ เบิดแฮง ถืกบ่ถืกก็ต้องเปลี่ยน มันจั่งชัวร์ในการทำงาน นี่ มาเบิ่งใกล้นี่ นี่ ก้นมัน ทางนี้เชือกมัน เอาไว้จั่งซี้ เห็นบ่ มันน้อยแท้ใดพี่น้อง เห็นบ่นี่
นี่คือกันครับ ผมก็แนมบ่เห็นครับ ผมเป็นมือกล้องยังแนมบ่เห็น
บาดนี้ก็เอาไว้จั่งซี้ นี่ นี่สายตัวนี้ที่แรก
ขออนุญาตซูมก่อน
เอาส่วนมาไว้ทางก้นไว้จั่งซี้ ไว้จั่งซี้ เอาเส้นนี้เกี่ยวนี่ ตัวนี้ตัวดึงนี่อย่าเกี่ยว ให้เอาทางมันนิ่งเกี่ยว ถ้าเอาทางมันเส้นยาวเกี่ยว มันดึงบ่หลุด มันบ่หูดให้
มันสิบ่ไปบ่
แม่น นี่ล่ะ เกี่ยว มันเอาตัวนี้มาใส่นี่ นี่ ตัวนี้สอดเข้าหูมันนี่ แล้วก็ดึงให้แน่น นี่คือยักแบบบ่เอาอ่อนมา บ่ได้เอาออก บ่ได้ตัดเป็นช่วงเป็นช่วง อันนี้เลย แล้วล่ะพี่น้องนี่ หลังนี่
หลังนี่เด้ เบิดทุกหลังนี่เด้
ยังคือเก่า แล้ว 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 บาดนี้ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ แต่ว่าเส้นมันน้อย บ่ค่อยเห็นดอก ปกติเนี่ย ตาบ่ดี โอ้ กล้องบ่ดีบ่เห็นเลยเด้ เพราะว่ามันน้อย เส้นมันน้อย ถืกปลาใหญ่บ่ เพิ่นสิว่า แล้วแต่ปลาสิถืก แต่ตัวใหญ่แฮงมันขาดก็ปล่อยมันไปตั๋ว มันไผมันมันสิว่าหยัง แต่ว่าปลาอยู่ย่านท่อแขนนี่บ่ขาด
ปลาชะโดได้บ่
ได้ ถ้าบ่ใหญ่แฮง ถ้าใหญ่แฮงก็ขาดแล้ว ถอนคันไปเลยติ แต่ว่าปลาส่ำแขนส่ำหยังนี่บ่มีปัญหาดอก
เอียนนี่บ่มีปัญหาบ่ เอียน
เอียนขาดแล้ว เอียนบ่อยู่ เชือกขาด
เอ็น สายเอ็นขาดเลยบ่
แม่น เพราะว่ามันเป็นนั่นนะ เชือกมันน้อย เชือกเอ็นนี่สิบ่สู้กับเอียน ถ้าเป็นด้ายเป็นหยังจั่งสู้ ด้ายนี่สู้อยู่ แต่ว่าเอ็นนี่บ่ผ่านดอก เอ็นส่ำนี่บ่สู้ดอก
คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะครับ การยัดเบ็ด นี่ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ